วิ่ง วิ่งเลย วิ่งเลยครับ วิ่งเลยครับ ไป วิ่งเลย วิ่งเลย ไป เอาไปเนี่ย ไปเร็ว เร็ว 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 เร็วครับ เร็ว เอาไป ไปครับ เชิญ เป่าแล้ว เป่าแล้ว ไป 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 เอาไปครับ เชิญครับ ไปเลย ไปเลย โอ้ย ไปเลยลูก ไปเลย ไปเลยครับ ไปเลยครับ ไป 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 วิ่งเลย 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 วิ่งครับ วิ่งเลย วิ่งเลย ไป ไป ไปลูก ไป ไป ไปครับ ไป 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 โอ้ย เฮ็ดหน้ากลัวแน่ เฮ็ดหน้ากลัวแน่ ไป ไปเลยครับ ไป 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 ทางนู้นเลยครับ ไป ลุย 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 เอาไปครับ เชิญครับ ไป ลุยครับ ลุยครับ ไป เชิญครับ ไป ไป ไป
โอ้ย อาจารย์ แล้วอาจารย์ไม่ห่วงเลย หนูเลยเหรอ ทำยังไง
โอ้ย มอต้น มอต้นไฟบ่ได้ไหม้ มันยังฮอดมื้อก่อน อ้าว แต่ไฟไหม้มันต้อง
หน่วยจัดการค้นหามาเข้าแถวเด้อ หน่วยจัดการค้นหามา
โอ้
คนนี้วิ่งมาเลยนะครับโอเคหัวแตกหัวแตกโอเควิ่งได้อยู่เหลือตลบครับเหลือตลบ เหลือตลบครับเหลือตลบหัวแตกสูงตามไปตลบอยู่ไหนเนาะตลบที่หายากหน่อยนะครับ โอ้ ตลบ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 โอ้โห ผมลองไป ทีม หัวหน้าทีมค้นหารายงานครับรายงานผู้บังคับบัญชา หัวหน้าทีมค้นหารายงานผู้บังคับบัญชาว่าครบไม่ครบนะครับ ทีมค้นหา รายงานก่อนรายงานก่อนตอนนี้ทีมค้นหานะครับรายงานผู้บังคับบัญชานะครับว่ามีทั้งหมด6คนปฏิบัติหน้าที่ปลอดภัยแล้วนำมาปฐมพยาบาลทีมปฐมพยาบาลรายงานว่ามีกี่คน โอเคครับตอนนี้โทร 169 มาแล้วนะครับผม ไปเลยนะ ตอนนี้ เข้าไปที่ใต้ลมนะครับ ไม่ใช่ใต้ลม เหนือลม เหนือลม เหนือไฟนะครับ ฉีดเข้าไป ปื๊ด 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 ฉีดเข้าไป ปื๊ด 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 เสียงตบมือหน่อยครับ ดับไปแล้ว ใครอยากเห็นคุณแค่ดับไฟยกมือ อ่ะ จับมือหน่อย หนึ่ง สอง สาม โอเค โอ้ ไปที่แค่แล้วครับผม เอาเชิญครับ เชิญครับ เอาเสียงปรบมือให้ท่าน ผอ.หน่อยครับ โอเค โอ้ เป็นการจบสิ้นนะครับผม วิ่งถอยไปแล้ว วิ่งถอยไปแล้ว เอากำลังใจหน่อย กำลังใจหน่อย อันนั้นยกมือขวาขึ้นพร้อมกัน ทุกคนไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ทำไมวิ่งไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปเล่นน้ำ เล่นน้ำ เล่นน้ำ เอาแยกไป เล่นน้ำ เล่นน้ำ เล่นน้ำ
กล้องผมนี่ชัดเจนเลย อืด อืดเลย ร้อนอืดเลย ร้อนกระตุกเลย นี่เนียนเลย ไปบอกเอว มันถ่ายวิดีโอ แต่มันถ่ายแนวตั้ง บอกจะถ่าย